ไปดีกว่า นี่ก็อยู่ที่นี่ พวกมันคงไม่รอดหรอก คงหมดแล้วแหละกองทัพ เออ เอ้ยแบง กองทัพมันยังเหลืออยู่แล้วเนี่ย เอาละ นายจะตายได้สักที <laughs> ยังไงแกไม่รอดหรอก ไอ้พวก Grumble พวกนี้ก็ต้องตาย ไม่มีวันที่พวกแกจะได้อยู่จนจบ ลาก่อน พวกมันนี่มันน่าสมน้ำหน้าจริง แค่นี้ก็ตายแล้ว ฮะฮะ น่าตลกจังเลยไอ้พวกนี้ ฮะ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  พวกมันนี่มันน่าฆ่าจริงๆอยู่ไปก็เปลืองโลก ละมั้ง นะ ตาตาตา เบื่อพวกมันว่ะ ข้าจะไปกันเหรอ ในตอนนี้ ฉันไม่ต้องการนายอีกแล้ว นายมันทรยศ นายร่วมกับแบ็คโฮกัมโบ ฉันรู้ และแกก็คงตายในวันนี้ ตามสัญญา วันสุดท้าย นะ ควีนกัมโบ <laughs> เอาล่ะในตอนนี้เราจะพร้อมกับบทควีนกัมโบนะจากกองกำลังที่เราได้เพิ่ม จาก เจ้ายมบาลกัมโบขอบคุณนะเดี๋ยวเราจะจัดการควีนกัมโบโอเคไหม โอเคครับ ผมพร้อมจัดการควีนกัมโบเสมอผมรอการผลิตการครั้งนี้มานานแล้ว ผ่านมาสามสิบหกปี ฉันจะได้จัดการควีนกัมโบสินะ ยึดมาเป็นอำนาจของฉันราชาเพียงผู้เดียว ว่าแต่นั่นใคร ใช่ ฉันเอง จะไม่ได้กันสินะ ผู้ที่จะกลืนกินจักรวาลและโลกใบนี้ ฉันมีชื่อว่า แบล็คโฮกัมโบ และการปรากฏตัวมาครั้งนี้ ฉันจะย่อยพวกแกให้เป็นสไลด์ และฉันจะลบล้างเผ่าพันธุ์กัมโบทั้งหมดที่อยู่บนโลก และมันจะตายและไม่มีวันกลับมา และพวกแก ก็เตรียมรับมือได้เลย ขอให้โชคดีนะ ฉันได้จับเยนโรไรมาด้วย ฮะนายไปจับเขามาได้ไงอ่ะเขาเป็นผู้ที่มีพลังวิเศษที่เก่งที่สุดในโลกแต่ข้ามีพลังเหนือพวกมันไงล่ะ ไม่มีความสะทกสะท้านสำหรับฉัน มันก็เหมือนขยะไปหนึ่ง ที่จะต้องสูญเสียไปจากโลก ทุกอย่างจะถูกจารึกไว้ ว่าการสูญพันธุ์ของพวกแกก็คือการกลืนกินของจักรวาลที่บิดเบี้ยว ไม่มีสิทธิ์ขัดคำสั่งฉัน แก อยู่ภายใต้อำนาจแล้ว ชีวิตของแกถูกเดิมพัน ที่นี่ ไม่มีวันที่จะรอดไปได้ เจ้า วันลอย ความเป็นสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดไม่ทำร้ายทุกคนหรอก เงียบ ไปซะ ไม่ต้องมายุ่ง <sighs> มาตรงไหนแล้วเนี่ยโอ้ยคุยกันโบ้อ้าวสวัสดีไม่ได้เจอ มาจากไหนปะ เมื่อกี้ยังไม่เห็นใจเย็นเลย เออมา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 จะกินใช่ไหมกินเลยกินเลยกินเลย สบาย จิแก บุกรังฉันเมื่อกี้ใช่ไหม ไม่รู้ดิ จำได้จำไม่ได้แล้วแต่แก อยากจำได้ใช่ไหม ก็ได้ฉันบุกแกฉันบุกรังแกฉันแค่เดินผ่านมันเป็นถ้ำที่มันเดินเดินผ่าน แล้วอะไรอยู่ข้างหลัง ฉันไงล่ะ แบ็คโฮกัมโบจักรวาลที่บิดเบี้ยว และฉันจะมาเกินกินเผ่าพันธุ์กัมโบโดยภารกิจของฉันคือฆ่าควีนกัมโบก็คือเอง คิงกัมโบ และ Red Light Getting Light Yellow Light ฉันต้องการที่จะเกินกินทุกอย่าง และฉันจะทำให้แกสตันเอง เฮ้อ ฉันน่ะเหรอควีนกัมโบ ที่ยิ่งใหญ่ ฉันไม่มีทางที่จะต้องมานั่งตายหรอกนะ เอาสิเอาเลยจะฆ่าให้ตายก็เอาแต่แก แล้วแต่แกที่จะฆ่าฉันให้ตายแต่สุดท้ายภารกิจก็ล้มเหลว ฮะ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  อย่างไรแกก็ต้องตายและไม่มีวันกลับมาเป็นมนุษย์ ใช่ มนุษย์ ข้าเป็นมนุษย์ยังไงข้าคือ Grumble เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ว่าจริงๆแล้วเจ้าคือคือมนุษย์ที่ถูก เราโซเวียตทดลองตอนยุคสงครามเยอรมนี ตอนยุคสงครามนาซีกับโซเวียต และโซเวียตได้ตั้งโรงแรมนี้ขึ้นมาได้ทดลองแกเพื่อเอาไปต่อกร กับเยอรมนี แต่แกก็เกิดข้อผิดพลาดเป็นตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้และแกก็หลุดออกมาจากกรงและแกก็ทำร้ายทุกคนในใต้โรงแรม แกยังไม่รู้จัก The Castle ใช่ไหม ในที่สุดมันก็ตายแล้ว ดูดกินพลังวิญญาณ อะไรวะน่ะ ไฟฉายส่องนะ โอ้ย ก็ยิงใส่ เฮ้ย ฉันไม่ชอบแสงไฟนะ ฉันกลัวแสง เด้อ นี่แกยิงก็ทำไมเนี่ยแสงเนี่ยโอ้ยแสบตาวะ ไอ้มนุษย์ จะขายนี่ถ้ามีเวลาจริงๆไม่ใช่ เอาจริงสิ โอ้ยเอาแสงออกไปจากตาฉันสิฉันเกลียดแสง ฉัน อยากจะฆ่าแกเต็มที่แต่ก็ไม่มีเวลา มันต้องบทสวดแล้ว